เออถ่ายตั้งนานแล้วก็เนี่ยไม่มีใครถ่ายเลยนะแต่ว่าเขาแบบเล่นกันแบบดีๆนะ
จะยี่สิบห้าแล้ว
ครับใช่ครับจะยี่สิบห้าแล้วครับ
อืม เชื่อไหมคะเรื่องเบญจเพส
เบญจเพส
อ่า ผมก็คิดว่า มันมันแล้วแต่แล้วแต่คนแต่ผมก็กลางๆไว้นะครับ
อืม อืม
แล้วแต่คนแต่ว่า ผมก็คิดว่ามันเป็นไปได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังแบบ เป็นผู้ใหญ่ มันมันก้าวขาก้าวผ่านความเป็นวัยรุ่นแบบ
อืม
อืม
แทบเกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ
แต่คือส่วนตัวผมผมก็ทำงาน
อืม
มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยคือชีวิตแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผมคิดว่าก็ดีเหมือนกันที่ที่มันมีความเชื่อเรื่องเบญจเพสอยู่ทำให้เรา
เออ
ระวัง
ระมัดอ่าระมัดระวังในการใช้ชีวิตแค่นั้นเองก็จริงๆไม่ว่าอายุเท่าไหร่ผม
มีสติอืม
อืม
ผมคิดว่าควรที่จะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
ตลอดเวลาเนาะ
ทั้งหมดแหละครับ
แต่ก็ไม่มีใครมาเตือนว่าช่วงนี้ต้องระวังอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
เออ อืม ทัก ทายต่าง
เอ่อจริงๆเนี่ยอันนี้ไม่รู้เล่าได้หรือเปล่าเล่าไปแล้วกันนะครับ
ๆอ่ะเล่าไป
ลองเล่าดู
เดี๋ยวขึ้นได้
คือ
เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณให้
เออเออเออได้ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองฟังก่อนอ่ะถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่ก็ไม่ออนนะ
คือคือคือคุณคือคุณแม่ผม
ค่ะ
หรือว่าคุณยายคือ
อืม
ครอบครอบครัวผมอะครับก็ก็จะมีการแบบดูดวงคือเขาก็อยากรู้ก็ตามภาษาผู้ใหญ่เขาก็อยากรู้เขาก็คือทุกปีก็จะมีเตือนอยู่แล้วครับ
ๆอ่าเช็คดวง อืม
เตือนว่าเอ้ยระวังนะช่วงนี้ขับรถขับลาหรือว่า
อืม
เอ่อระวังเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ก็มีเหมือนกัน
แต่ครั้งนี้เตือนว่า
อย่างปี ก็ก็เตือนเหมือนเดิมเลยครับเตือนว่าขับรถระวังนะอะไรอย่างเงี้ยเราเหมือนจะเป็น
อ่า อืม
เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องขาเรื่องเข่าหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือแม่กับคุณยายเตือนเองเลย
ผมก็
ไปดูดวง
เดี๋ยวเขาเอา
หรือว่ามีคน
น่าจะดูดวง
ดวงเรา
ทักมา
มา
ไปเช็ค
อืม
น่าจะมีคนทักมาแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมผมก็ระวังอยู่แล้วครับทุกวันนี้ก็ใครวิ่งมาแต่ไกลจะเสียบเนี่ยผมก็
อืม อืม อ่า
บ๊ายบาย
เออ
ผมเบี้ยวซ้ายก่อนเลยผม
เออ หนีก่อน
หนีก่อนเลยครับใช่ครับครับ
เออ ทุกวันนี้เราขับรถเองเหรอเก้าถึงต้องระวังเรื่องการขับรถสิ่งอะไร
ครับ ขับบ้างครับ
อืม
ขับบ้างก็ ถ้าวันที่มีงานส่วนใหญ่ก็จะมีพี่พี่โดดเขาขับให้
อืม
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
แต่ไม่มีไม่มีโดนทักเรื่องอุบัติเหตุใหญ่อะไร
ครับ
อืม
ไม่มีใช่ไหม
อืม
ไม่มีครับไม่มีครับแต่ก็กลัวอยู่ครับ
อืม
ก็เราก็ต้องระวังคือ
อืม
ใช้ชีวิตอย่างที่บอกไม่ประมาทเราก็
อืม
ครับ
แต่เราไม่ใช่คนใจร้อนอยู่แล้วบนท้องถนน
ไม่ครับไม่ครับ
อ่า
คิดว่าผมขับรถโอเคได้อยู่ได้อยู่ครับ
เออ ตบซ้ายไว้ตลอด
ใช่ครับใช่
คือตบข้างๆกันนะตบข้างๆกันนะ
ตบข้างๆตบทำไม
<laughs>
ตบเขาทำไมครับ
เออ
เออจะไปไปทำบงทำบุญ
ครับ
อืมแพลนวันเกิดเราทำอะไรบ้าง
หรือตั้งใจจะทำอะไรในวันเกิดไหมฮะ
ก็คุยคุยกันอยู่กับที่บ้านครับว่าอาจจะมีทำบุญเพราะว่าก็
อ่า
ยายก็ป่วยอยู่ด้วยครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบอ่า คิดว่าก็ทำบุญทำทานทำให้สุขภาพจิตดีแล้วก็ยายเขาได้ไม่รู้เขาอาจจะไปด้วยไม่ได้อย่างเงี้ยครับเขาได้เห็นภาพเห็นอะไรเขาจะได้แบบ
อือๆ อาเสริมกำลังใจ
ดีใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออมีกำลังใจว่าเออเพราะเพราะคนแบบคือคนรุ่นเก่ารุ่นแก่เขาก็เขาก็เชื่ออยู่แล้วเรื่องของการแบบสร้างบุญสร้างกุศลอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม อา
อ่า
ซึ่งจริงมันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่อย่างที่แน่ๆก็คือมันได้จิตใจเราก่อน
ค่ะ
ครับว่าแบบเราได้ทำเพื่อคนอื่นนะอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ชวนแฟนไปด้วยไหมจ๊ะ
ครับ
ชวนใช้วี
อืม
เออ
อะนะอ่า
อืม
มี
มี
ก็ถ้าถ้าว่างก็ชวนอยู่แล้วครับถ้าว่างก็ไป
เออ
อา
ไปชวนไปด้วยครับ
หรือ สอง ครอบครัวไหมคะ
ครับ
เป็นโอกาสดี
ดี
ก็ก็ถ้าว่างก็ไปก็ไปไปให้หมดเลยครับใช่ครับก็ไปให้หมดครับ
เออ เออ เช็กคิวก่อน
ชวนเราด้วยชวนเราด้วย
เราทำเรื่องอ่าถ้าเราไปทำเรื่องที่มันมันมันดีมันมันมันเป็นอ่า
เออ
ค่ะ
ก็ชวนกันเถอะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ
เนาะ
เออชวนนักข่าวด้วยไหม
ก็ชวนทุกคน
นักข่าวไปด้วยนักข่าวไป
อะไรนะครับ
ไปทำข่าวเลยไหม
ด้วย
อ่าถ้าพี่อยากไปก็ไปฮะ
เออ
อยากไปก็ไป
เหมือนพี่ว่าง วันนั้นพี่ว่าง
เอาว่างอยู่
ใครสะดวกก็ไปอ่ะใครสะดวกก็ไปเหรอ
เอ้ย จริงเหรอเอาสะดวกสะดวกแต่แต่แต่คือยังไม่รู้ว่า
อ่ะได้เหรออย่างนี้เหรอ
ที่ไหน
ที่ไหนหรือว่า
ที่ไหน?
อ่า
ทำบุญอะไรเงี้ยครับ
ส่งหมายไหมส่งหมายไหม
เพราะแต่เขาต้องหก
เออ
จะส่งเลยเหรอครับ
โมงเช้านะหกโมงเช้านะ
โอ้
ฮะไปได้
หกโมงเช้านะ
ดูเรื่องใหญ่ไปป่ะฮะแต่ก็
เช้าใช่ไหมแต่เช้า เออ
ก็ไม่รู้ก็ถามแล้วกันครับถาม
อา
เออหวังจะ
ถามกันเองนี่แหละ
เออ
เออถามกันไม่ไม่ต้องทำให้เป็นทางการมากก็ได้ครับผม
เออๆ สบาย ๆ
เดี๋ยวหักคอน้องตรงนี้
เออ
ใช่ใช่
อ่าตามที่
อันนี้เรา
อยากทำ
ครับ
ถามเราเราคาดหวังจากของขวัญจากแฟนเราไหม
ของขวัญจากเขาไหมอืม
อืมพูดถึงฝ่ายสำคัญเลยอ่ะ
อืมนั่นแหละครับครับก็นั่นแหละครับก็
มีเปรยๆอะไร
ตามนั้น
เอาอย่างก่อนหน้านี้เราให้อะไร
ให้เขาฟังไหมว่าอยากได้อะไร
ของขวัญนะครับ
เขาไป
อะไรอย่างเงี้ย
ของเขาอ่ะ
ก็ก็ให้ไปครับให้ให้ของ
เออ
เออ
ขวัญก็ปกติครับ
เออ
เออก็ต้องมี
เออ
ใช่ใช่
ก็ต้องมี
ให้เราด้วยอะเนาะ
แล้วเราเออ
แต่ว่าของของเราก็ผมไม่ซีเรียสนะครับผมก็
ให้คืน
อืม
ไม่รู้ว่าผมผมไม่ค่อยอยากได้อะไรใช่ครับ
อยากได้อะไร อืม
อืม
อย่างครั้งที่แล้วที่เราบอกว่าเราเนี่ยเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดวี
ครับ
แล้ววันเกิดเราเออ
ผมพูดอย่างนั้นเหรอฮะ
เราพูด
ทำไมผมเป็นคนกวนส้นตีนขนาดนี้ครับ
ความจำไม่ค่อยดีเออ
ครับ
เออ
แล้ววีเป็นของขวัญในวันเกิดที่ดีที่สุดของเราไหม?
ไม่ไม่ผมพูดตอนนั้น
ใช่
เออ
ผมพูดอย่างนั้นผมรู้แล้วผมว่าผมยังไม่ได้ซื้อตอนนั้นอะ
เออ เออ
อ่า
ผมก็เลยไม่รู้
จะให้อะไร
พูดพูดไปก่อนพูดไปก่อน
อ่าพูดไปก่อนเออ
ใช่ใช่ผมยังไม่ได้ซื้อของขวัญไงครับ
อืม
อันนี้เราก็พูดไปบ้างสร้างความกดดัน
ครับ
ว่า
ให้วี
อืม
อืม
ไม่ก็ไม่ได้ไปกดดันเขาครับก็เขาอยากซื้ออะไรก็ซื้อครับใช่ครับก็มีความสุขก็
เออ
happy ด้วยกันก็โอ
อ่า
แค่มีเขาเราก็มีความสุขแล้ว
เคแล้ว ก็เออแต่แต่ซื้อก็ไม่ติดฮะครับผมอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่าจะได้จะได้ดูไม่เป็นคนดี
เอาของเลย
มีมีอะไรมีอะไรที่ยังไม่มีบ้าง
มากครับผมครับครับ
ไม่เออ
ครับ
อ่ะปีนี้
เปรยเปรยพูดลอยๆอะไรอย่างงี้ไหม
อยากได้อะไรไหม อยากได้เผื่อแฟนคลับจะให้ได้ด้วยอะไรเงี้ย
โหยเอ่อเอาเอาเป็นว่าถ้าพูดถึงแบบรวมๆแบบพูดแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องซื้ออะไรที่มันมันราคาแพงหรืออะไรเงี้ยหรอกครับก็ขอให้ทุกคนแบบให้ด้วยใจแบบ
อืม อืม อา
ให้ของขวัญที่ที่เขาอยากให้เราจริงๆอ่ะ
อืม
เรามีความสุขหมดแหละครับ
อืม
อืม
อ่าใช่
ใช่
ถ้าถ้าถ้าเป็นถั่วฝักยาวไม่ต้องให้ก็ได้
ไม่ต้องทำไมอ่ะ ไม่ชอบกิน
ผมผมไม่ค่อยกินไม่ค่อยกินใช่ใช่ใช่เอาเป็นเอาเป็นผักบุ้งผักอะไรอย่างงี้ดีกว่า
อ๋อไม่กินผัก ได้
เราไปเต่าเหรอ
ครับผม
เออ
ครับขนมปี๊บก็ได้พี่ส่งมาขนมปี๊บเลยครับผม
อันนี้เราให้วีหรือเปล่าหนมปี๊บเนี่ยไปเบนบอกเขา
ครับผมพูดเล่นผม
อืม
ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมไม่ได้ให้ขนมปี๊บครับใช่ครับ
อ๋อเออ
เออโตขึ้นอีกปีแล้วนะวันปีนี้
ครับครับ ครับ
จะยี่สิบห้า
เรามองว่าเราแก่ขึ้นไหม
ครับ ครับ
โตขึ้นไหม
ก็ ก็โตขึ้นนะครับโตขึ้นมันตามก็ตามช่วงเวลาแหละ
อืม
ค่ะ
ยิ่งเวลามันผ่านเราก็เจอสิ่งใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้กับชีวิตมากขึ้น
อืม
ครับ
อืม
มี
เรามีเป้า
วางแผนจะทำ
อืม
หมายอยากจะทำอะไรอีกไหมจ๊ะ
อะไรให้กับตัวเองบ้างไหม
อะไรนะครับพี่
จะทำอะไรให้กับตัวเอง
เออมีเป้า
ครับ
จะซื้ออะไรให้กับตัวเองไหม
หมายไหม
ผมก็คิดว่าจริงๆก็อาจจะ
เอาดิ
ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นพวกแบบอุปกรณ์ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยด้วยแหละเพราะว่าอย่างวง Bad Baboon ผมก็
ค่ะ
กำลังคือเราก็ปล่อยซิงเกิลแล้วก็มีงานไปเล่นเรื่อยๆก็อาจจะ
จ้าง
อืม
ดูว่าเอ้ยอะไรที่มันทำให้เราโชว์เราดีขึ้นแล้วเราก็อยากให้ไปโชว์แล้วก็คนประทับใจครับ
ใช่
อ่า
ครับ
อืม
อีกอันนึงละล่าสุดเหมือนวียกเราไปเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่
เออองค์ประกอบ โอ
อืม
้
เขาก็ว่าแซวแหละก็แซวครับอย่างที่เห็นครับ
เห็นแม่ปลื้มปิ่มมาก
เขาก็แซวแซวแล้ว
เออ
แซว
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราอะรู้สึกไง
เขินไหม
เออ
ผมก็ก็ลงไปขนาดนั้นแล้วผม ผมก็ไม่ได้ทำอะไร
เออ ตอนเห็น
เออ
ครับ
ตอนเห็นย้วยไหมกลัวย้วย
อากับกิริยาแม่
ครับ
กลัวเหลวไหมตอนเห็น
เป็นยังไงบ้างคะ
แต่ก็ฮาๆเพราะว่าก็เขาก็ลงแบบ happy อะครับก็
อ่า
เออ
ผมว่าไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
เออ แสดงว่าเรานี่เป็นแบบว่าค่อนข้างที่แบบติ๊กถูกผ่านหมดทุกอย่างเลยเนาะ
ครับ
เออ
เขาดูมีความสุข
แน่นอน
เออ
ครับ
เอ่ออาการอาการแม่ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ ครับ ครับ
อาการคุณแม่ตอนนั้นเป็นยังไง
หมายถึงแม่แม่เขาเหรอครับ
แม่เขา
แม่เขา
หมายถึงตอนที่ลงคลิปใช่ไหม
ไม่ตอนที่เจอเราอะ
หรือว่า
คุยอะไรไหมหรือว่าแบบ
อุ้ยเขา
อืม
ยังไงไหม
คือคือก็เคยเจอกันมาตั้งแต่ตอนที่ทำงานด้วยกันแล้วอะครับ
อืม
อืม
ก็ก็ ก็คุยเขาเป็นคนคุยปกติอยู่แล้ว
อ่า
อืม
เขาก็ friendly นะครับ
เออ
คือแม่แม่วีเขาก็เป็นอาจารย์เนี่ยครับก็เขาก็
อ่า
เหมือนเขาก็คุยกับวัยรุ่นคุยกับเด็กเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็ไม่มีปัญหาเขาคุยเราปกติ
อ่า แม่เขามี มีสอน มีแนะนำมีเตือน
ใช่ครับ
มีอะไรเราไหม ฝากฝัง
ก็ก็ก็ สอนเป็นเป็นปกติอะครับก็เป็นผู้ใหญ่เขาก็สอนอะไรแบบว่ายังไงเขาก็ให้คำแนะนำกับชีวิตปกติครับ
อืม เออ
ใช่ใช่
ฝากฝังลูกสาวไว้ไหมคะ
ดูแลดีๆนะอย่างเงี้ย
เออ
ก็เขาก็โอ๊ยอันนั้นผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็แต่ก็เราก็เราก็ดูแลกันอยู่แล้วดูแลกันอยู่แล้วครับผม
อ่า เออ แน่ ไม่ขาดตกบกพร่อง
อืม
เรา
ครับครับครับก็ก็ก็เราก็ทำทำงานมันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เราแบบก็ไม่ได้เจอกันบ่อยมันก็มันก็เรื่องปกติเนาะครับครับผมใช่ครับ
อืม อืม โอเคเนาะ โอเค ขอบคุณครับพี่ก้าว
ครับ